ทักษิณไม่ยอมเสียภาษีจากการขายหุ้นในส่วนของบริษัท Ample Rich มูลค่า 15,899 ล้านบาทในเวลานั้น ขูดรีดภาษีจากประชาชนในขณะที่ตัวเองหลบเลี่ยงภาษี มีคนบอกว่าการที่คุณทักษิณต้องจ่ายค่าปรับภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปนั้นไม่ยุติธรรม นั่นมันแค่น้ำจิ้มนะคะ ที่ดิฉันพูดไปเมื่อคราวที่แล้ว วันนี้ดิฉันจะมาไล่เรียงความผิดของคุณทักษิณในการที่ใช้อำนาจของรัฐในการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ตัวเองและพวกพ้องได้ผลประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ทักษิณเคยแก้ไขกฎหมายที่ลดภาษีสรรพสามิตที่ครอบครัวตัวเองถือหุ้นใหญ่ โดยลดจาก 50% เหลือ 10% และรัฐเสียหาย 6.6 หมื่นล้านบาท ตัวอย่างที่ 2 ทักษิณเคยให้ลดค่าสัมปทานของ ITV ที่กลุ่มชินคอร์ปที่ครอบครัวตัวเองเป็นเจ้าของใหญ่ ตลอดอายุสัญญาที่เหลือมูลค่าถึง 20,000 ล้านบาท และทักษิณเคยให้แก้ไขสัญญาสัมปทานดาวเทียม ลดการถือครองหุ้นของคนไทยและให้สิทธิ์คนต่างชาติมากขึ้น เป็นการเปิดทางเพื่อให้ตัวเองได้ขายหุ้นกับกลุ่มเทมาเซกได้ง่ายขึ้นในภายหลัง และทักษิณซุกหุ้นชินคอร์ปในเกาะ British Virgin ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งฟอกเงินและแหล่งเลี่ยงภาษี และทักษิณไม่ยอมเสียภาษีจากการขายหุ้นในส่วนของบริษัท Ample Rich ซึ่งเป็นนิติบุคคล มูลค่า 15,899 ล้านบาทในเวลานั้น ทักษิณสั่งให้แปรรูปปตท.เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และวันแรกที่เปิดให้มีการจองหุ้น ปรากฏว่าหุ้นขายได้หมดภายในเวลา 1.17 นาที และคนที่ได้หุ้นไปคือกลุ่มนักการเมืองและครอบครัวคนใกล้ชิดของนักการเมืองทั้งนั้น การที่นักการเมืองได้เป็นนายก แล้วใช้อำนาจของรัฐในการแก้ไขกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เป็นการทุจริตทางนโยบายและคอร์รัปชันหรือไม่คะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างจากอาณาจักรโรมันที่เคยยิ่งใหญ่มาก เมื่อประมาณ 1,500 กว่าปีที่แล้ว อาณาจักรโรมันต้องถึงการล่มสลาย คนทั่วไปจะเข้าใจว่าเป็นเพราะอนารยชนเผ่าเยอรมันที่เข้ามารุกรานทำให้อาณาจักรโรมันต้องล่มสลาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาณาจักรโรมันล่มสลายจากมะเร็งภายใน ซึ่งเกิดจากการที่ขุนนางหรือนักการเมือง ทุจริตคอร์รัปชันโกงภาษี จนกระทั่งไม่มีเงินงบประมาณที่ไปบำรุงประเทศไปบริหารประเทศ และขูดรีดภาษีจากประชาชนในขณะที่ตัวเองใช้ประโยชน์จากการที่เป็นนักการเมืองหลบเลี่ยงภาษี ดิฉันจะขอถามว่า ประเทศไทยมีปัญหานักการเมือง โกง คอร์รัปชัน หลบเลี่ยงภาษีแบบเดียวกับที่อาณาจักรโรมันอันยิ่งใหญ่เคยเป็น และทำให้อาณาจักรต้องล่มสลาย ปัญหาแบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยหรือไม่ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมพรรคไทยภักดีจึงให้ความสำคัญกับการปราบโกง ปราบทุจริต เพราะเรามองว่าการทุจริตคือสนิมเนื้อในที่ทำลายประเทศค่ะ